สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยนะครับประเด็นควันหลงสิทธิแรงงานของเมียนมาหรือสิทธิแรงงานพี่น้องชาวพม่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกถกเถียงกันและในโลกออนไลน์เนี่ยครับเขาโอ้โหพูดกันชัดเลยนะว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่สสของพรรคประชาชนนำเสนอในสภาว่าจะให้คนไทยเราสวัสดิการของไทยเราให้กับพี่น้องชาวพม่าด้วยเหล่านี้แหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นว่าณเวลานี้เหตุการณ์แบบนี้มันเหมาะมันควรแล้วหรือยังที่คนไทยเราเนี่ยถึงขั้นจะต้องไปอุ้มพม่าให้มีสิทธิ์ทัดเทียมเท่าเทียมกับสิ่งที่เขาเสนอไว้วันนี้เราพูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับประธานกลุ่มอาชีวะราชภักดีนั่นก็คือคุณเต้อาชีวะหรือคุณอัครวุฒิไกรศรีสมบัติร่วมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ั บ
อาผมเห็นพี่เต้เนี่ยออกตัวแรงเหลือเกินในช่วงวัน <laughs> สองวันมานี้
ครับ
พี่เต้หมวกใบหนึ่งผมเองก็เห็นว่าอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรพี่เต้ก็จะเคลื่อนไหว
ใช่ครับ
แต่ทำไมครั้งนี้ ถึงกล้าเคลื่อนไหวในประเด็นของพม่า
เอาจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากนะครับในเรื่องของการเมืองละกันและก็การปกครอง
ครับ
เราต้องมองกันว่าแรงงานที่เข้ามาถูกกฎหมายเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว และที่เข้ามาผิดกฎหมายก็เยอะอยู่แล้ว ในบางส่วนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายก็ทำตัวอ้างยี่ซ่องโจรมาเฟีย
อืม
อืม
แล้วก็ทำตัวแบบคล้ายๆเหมือนแบบทำแก๊งขึ้นมา
อืม
เพื่อกดขี่ข่มเหงกับคนพม่าด้วยกัน
อืม
เก็บเงินแล้วก็เคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ
ไปเคลื่อนไหวในเรื่องการเมืองต่างๆกับพรรคพรรคหนึ่งแล้วกัน เราเห็นกันอยู่ตลอด วันนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องมาจัดระเบียบ ผมเห็นแก๊ง อาร์ ยู เค ที่เขาออกมากันเยอะมากๆเลยเนี่ย สองสามร้อยคนแล้วมาขู่คนไทย แล้วมาขู่คนที่ใช้โลกโซเชียลออนไลน์ คุณใช้อำนาจหน้าที่อะไรมาข่มขู่คนไทย
อืม
ความหมายของผมแค่คุณอยู่ผืนผืนแผ่นดินไทย
อืม
แล้วคุณไม่สำนึกในชาติของผมไหมว่า
ครับ
แต่คุณยังขู่ที่จะทำร้ายร่างกายคนไทยด้วย
คือพูดง่ายๆมาอาศัยเราแล้วเนี่ยก็ค่วรจะต้องเคารพสิทธิของพวกเรา
ใช ถูกครับ
แต่ไม่ใช่จะมารุกรานเรามาสร้างความวุ่นวายให้กับเราด้วยการมาทำ
ใช่ครับอาจารย์
พฤติกรรมที่เรียกว่ามาเฟีย
มาเฟีย
ส่วนตัวพี่เต้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกรณีที่สสเขาเนี่ยเสนอสิทธิ์ของคนพม่าใช่ไหมฮะ
อ๋อผมเป็นคนไทยผมได้ไม่ไม่มีสิทธิ์ได้เสียแน่นอน
เขาจะได้อะไรก็เป็นคนไทย
ต้องการแสดงออกให้เห็นว่าเราคือคนไทยคนหนึ่ง
อ่า
ไม่ไม่
ที่ออกมาเรียกร้อง
ณตอนนี้พี่เห็นผมแค่คนเดียว
ครับ
แต่เดี๋ยวอีกเจ็ดวันพี่จะเห็นอีกแสนรายชื่อ
นั่น
พี่จะเห็นอีกแสนรายชื่อและผมจะทำให้คุณดูว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้
ลงชื่อที่ไหนเดี๋ยวพี่ลงด้วย
เดี๋ยวมีการเดี๋ยวผมแปะให้อาจารย์ส่ง
น่า
เออ
ส่วนตัวเป็นพิเศษ
<laughs> อาจารย์
คือตอนนี้ผมต้องทำทีละขั้น
อ่ะ อืม
อืม
การเดินครั้งนี้ผมถามว่ามันสะเทือนหลายกลุ่มหลายองค์กร ผมถามว่าคนที่รับสวย เป็นใครข้าราชการ
มีแน่นอนอ่า
ดังนั้นอิทธิพลนี้ผม ต้องรอรับเลยว่าต้องมีพวกผู้มีอิทธิพลแน่นอน
อืม
และก็ต้องมีผู้มีอิทธิพลที่เป็นชาวต่างด้าวด้วย
อ่าฮะ
ที่เขากระทบ
คือร่วมมือกันระหว่างข้าราชการไทยบางหน่วยงาน่และพม่า
ใช
อืม
แล้ววันนี้เราเคลื่อนขึ้นเคลื่อนไปเนี่ยถ้าเราพลาดพลั้งไปเนี่ย เราพร้อมที่จะพวกเขาพร้อมที่จะทำลายเราแน่นอน และเราจะเสียรังวัดทันที เราต้องช้า
คือการ การเสียรังวัดของเราเนี่ยนะส่วนหนึ่งคือความวุ่นวายภายในบ้านถูกไหม
ๆใช่ใช่ครับ
อันที่สองคือเราจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของพม่า
ถูกถูกครับถูกครับเราเราต้องทำให้มันถูกต้องแล้วทำ
อืม
เออ
ยังไงให้มันตอบโจทย์มากที่สุด
แปลว่ามองว่าเรื่องที่เขาเสนอในสภาเนี่ยโดยคุณทิศนานชุนหวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่แค่ต้องการไปเสนอสวัสดิการให้เขาไปช่วยเหลือเขาแต่ต้องการไปอุ้มเขาไปแบกให้พม่าเขาเลยอย่างนั้นเหรอ
แบกเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทิศนาชุนวันเขานามสกุลชุนวันใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
เขาสืบเชื้อสายกันยังไม่รู้
อืม
สืบเชื้อสายกันมาหรือเปล่า
เขามีทั้งตำรวจและทหารนะกลุ่มพวกเขาอะ
อืม
เอาก็ผมสืบเชื้อสายมาจากหม่องหรือเปล่าอ่ะหรือขิมหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
เออผมไม่เข้าใจไง
อ่า อ่าอ่าฮะ
ว่า คนในบ้านเรายังดูแลไม่ดีอะ
ครับ
เด็กบนดอยเรียนดียังเสื้อผ้าครบยังหนังสือมาได้ยัง
อืม อืม
ค่าข้าวเขาครบยังได้กินทุกมื้อไหม
คือ
อิ่มไหม
อืม
ที่เต้พูดเนี่ยพี่เห็นด้วยเพราะว่าพี่จะพูดกับหลายๆคนหลังจากที่ได้ฟังคุณทิศนาพี่บอกว่า
ครับ
สวัสดิการสำหรับคนไทยเราเนี่ยเรายังได้อย่างจำกัดจำเขี่ยนะ
ครับ ใช่ครับใช่
เรายังไม่ได้อย่างเต็มที่เลย
ถูกครับถูก
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่พวกเราเท่านั้นแม้แต่พวกชาติพันธุ์ต่างๆทั้งหลาย
ถูกครับ
ซึ่งอยู่ในประเทศไทยมานาน
ที่อยู่ในไทยนะครับ
อืม
เกิดที่เมืองไทย
ใช่ครับใช่
ทำมาหากินในเมืองไทยเสียภาษีให้กับประเทศไทย
ถูก ให้กับประเทศไทยใช่
เขายังไม่ได้รับสวัสดิการที่ดีเพียงพอเลย
ที่ดีเท่ากับแรงงานชุดนี้ที่กำลังเรียกร้องสิทธิ์กัน
เออ
อ๋อ
คือคนที่อยู่กับเรามานานทำมาหากินในบ้านเมืองเรามีส่วนในการทำให้ประเทศชาติเราเดินหน้าเนี่ยกลับยังไม่ได้รับสวัสดิการที่ดีและเราไปเรียกร้องหาคนที่เข้ามาที่เมื่อกี้ที่เต้พูดถูกกฎหมายก็
ถูกครับ แบบ
ครับ
มีผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
อ่า
ก็มี
ก็มีใช่
อะไรอย่างนี้คุณเต้ไปรับข้อมูลตรงนี้มาจากไหนว่าพม่าในบ้านเรากับบ้านเขาเนี่ยสิทธิ์ความเท่าเทียมการที่สิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมของพม่าเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าถึงในระบบต่างๆเนี่ยมันดูแล้วสมควรที่เราไม่ควรที่จะไปอุ้มเขามาก
คือจริงๆแล้วตามสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมไม่ว่าไม่ห้าม
อืม
เขาได้ตามสิทธิที่เขาได้โอเคผมเห็นได้
อ่าอันนี้คือเข้าใจอ่าครับเห็นด้วยนะ
แต่ไอ้บัตรประชาชนเนี่ย
อืม
คำว่าบัตรพิเศษหรือบัตรอะไรที่เขาเรียกร้องกันมาเนี่ย
อ่าที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ย
ผมถามว่าในถ้าเรามองก้าวข้ามขึ้นไปอีกสามปี
อืมอืม
และไอ้บัตรใบเนี้ยแม่งเรียกร้องบอกขอให้เลือกตั้งได้อะ
อืม
ถ้ามีสิทธิ์อ่ะ
ตอน ตอนนี้ที่ถูกกฎหมายคือหกล้านนะที่ถูกกฎหมายหกล้าน
ถูก ไม่ไม่ใช่ครับถูกกฎหมายสามล้านสอง
สามล้านสองแล้วไม่ถูกกฎหมายรวมแล้วหกล้านใช่ไหม
รวมแล้วหมดแล้วไม่
อ่า
นี่
ไม่ถูกกฎหมายอีกประมาณสองล้านเก้า
นี่ข้อมูลชัดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
แต่แต่แต่เดี๋ยว
คือเบ็ดเสร็จหกล้าน
โอ้อ่าอ่า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเลขที่เรามองกันวันนี้เอากระทรวงแรงงานเอาตมมานั่งคุยกันตรงนี้แล้วมาถกโต๊ะกลมๆเนี่ย
ครับ โอ้
มานั่งถกกันวันนี้
อ่า
ตัวเลขถูกกฎหมายสามล้านสองจริงคุณนะมีตัวเลขตัวนี้จริง
อืม
ไม่ถูกกฎหมายอีกสองล้านเก้าเนี่ยมีอยู่จริงแต่ตัวเลขที่แท้จริงที่แท้ทรูเลย มิถุนากรกฎาสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สามเดือนเนี่ยทยอยเข้ามาอีกเป็นล้าน
อืม สิ่งที่พูดเนี่ยอ่า
เพราะอะไรเพราะอะไรพี่
ครับ
เพราะเขารู้ว่าพวกคุณทำนะ เรื่องนี้กันอยู่
อืม
รับให้ถูกกฎหมายจะทำแรงงานผิดกฎหมายให้ขึ้นมาดูเหนือถูกกฎหมาย
พอรู้อย่างนี้ก็ไหลขึ้นเข้ามาใหญ่เลยมารออยู่เลย
ไหลกันเข้ามา
อ่าชัดเจน
เขามารอกันหมดแล้ว
ชัดเจนว่าคุณเต้เนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นเป็นอารมณ์แต่คือ
อ่า
ไม่ใช่
เราเอาเหตุผลเอาตัวเลขมาพูดกัน
เราเอาตัวเลขมาพูดกันว่าวันนี้อ่ะยกตัวอย่างเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย
อ่า ครับ
จังหวัดใหญ่ๆ
อ่า
กรุงเทพภูเก็ตพัทยาคุณมีคุณคิดเหรอว่าต่างด้าวเนี่ยอยู่แสนคน
ไม่ใช่เลย
อย่างต่ำๆแม่งมีสามแสนสี่แสนห้าแสนแน่นอน
ไปดูที่สมุทรสาครสิ
โอ้โหเป็น แทบทั้งจังหวัด
<laughs> ถูกไหมแทบทั้งจังหวัดเลย
และสมุทรสาครถ้าลงกันจริงๆนะถ้าคุณลงกันจริงๆนะคุณจะเจอเลยเรื่องเดียวเลย
ครับ
ถูกกฎหมายมีอยู่บางบางส่วนผิดกฎหมายก็มีอยู่บางส่วน
มีอ่า
แต่กฎหมายบ้านเราเนี่ยมันเข้มแข็งอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่มันไม่สามารถกำจัดไอ้ที่ผิดกฎหมายออกไปได้เพราะใคร เพราะกฎหมายและผู้พิทักษ์ใช้กฎหมายข้าราชการ ไม่เอากฎหมายตัวนี้ไปบังคับใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ประเทศไทยไม่ได้มีข้อบกพร่องด้านกฎหมาย
ถูก
แต่มีข้อบกพร่องของผู้ที่มีอำนาจ
ผู้ มีอำนาจหน้าที่
ใช่ใช
ในการบังคับ
ใช้กฎหมาย
่
ใช้กฎหมาย
ถูก
ที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเชิงประจักษ์
อ่าโหอันนี้ชัดเจนอ่าแปลว่าตอนนี้สองคนนี้อาจารย์เสรีก็เกี่ยวก้อยกันเลยนะฮะอ่าผมก็ถามกันไปตามที่ดูซิว่าเอ่อสิ่งที่เขาพูดออกมาเขาบอกว่า
ถูกถูกอืม อันนี้ละเก็ตกันเก็ตกันเก็ตกันอันนี้เก็ตกัน อืม
เนี่ยที่เอามาปั่นกันในโลกออนไลน์เข้าใจสารผิดต้องการจะเอาไปทำให้เป็นประเด็นการเมืองทำให้คนเกลียดชัง
อืม
นะเดี๋ยวเรามาว่ากันช่วงหน้าครับว่าประเด็นเรื่องของการส่งสารผิดแล้วเอาไปปั่นกันในโลกออนไลน์แล้วสุดท้ายกลุ่มสลิมทั้งหลายเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคเนี้ยก็เอามาปั่นกันเนี่ยจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาว่ากันทีละประเด็นครับรับกันต่อในช่วงที่สองรายการเรื่องลับมากครับกับคนพม่าในประเทศไทยจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยในประเทศไทยหรือไม่คุณเต้อาชีวะบอกแล้วนะครับว่ายอมรับว่าสังคมนี้ยังมีมาเฟียพม่าอยู่ แล้วเราก็ ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังทั้งที่กฎหมายของเราเข้มงวดอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็มีคนที่เป็น คนที่เห็นด้วยกับพรรคส้มนะเขาก็ไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้ที่คุณทิศนาเนี่ยเสนอเอาไว้หลายกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายดีแต่การสื่อสารใช้คำถ้อยคำแล้วเอากฎหมายที่มาใช้เนี่ยยังไม่ไม่ถูกใจซะทีเดียว
ไม่ใช่แค่ถ้อยคำค่ะลีลา ตอบต้องกลับไปดูลีลาที่อภิปราย
<laughs> อืม
เขาลีลาเขาอภิปรายอย่างดุดันเหมือนกับว่าประเทศไทยเราเนี่ยปฏิบัติการแย่มากไม่มีมนุษยธรรมไม่เห็นอกเห็นใจลีลาของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ลีลาของคนเสนออย่างเป็นกลางด้วย
Action
ครับ
ใจเป็นธรรมแต่มันเป็นลีลาของการเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำอะไรที่เห็นแก่มนุษยธรรมเห็นไหมเห็นลีลาเธอไหม
อืม
เห็นแล้ว
อืม
เออ
คือ
อ่าว่ายังไงคุณเต้ว่า
ผมไม่ได้ก้าวล่วงของคุณทิศนาเป็นหลัก
ครับ
แต่ผมพูดอย่างนี้ ฝากถึงพรรคประชาชนนะ
มา
พวกคุณมาอยู่กับผมเยอะตอนเนี้ย ที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวนะหมายความว่าติ่งของเขาแฟนคลับของเขา
ติ่งส้มเยอะมากเข้ามาคุณอย่าลืมว่าการเมืองคือการเมือง
อ่า
วันนี้ไม่ใช่ยกที่เราจะต่อสู้เพื่อเรื่องการเมือง
ครับ
วันนี้คือยกที่เราต้องต่อสู้เรื่องชาติเป็นหลัก
เพื่อประเทศ
อืม
เพื่อประเทศไทยมันคือเรื่องชาติเป็นหลัก
ชาติ
อืม
ดังนั้นการเมืองวางไว้ก่อน ทุกคนพูดคำเดียวกันว่าเกลียดเต้
อืม
เกลียดมึงกูไม่ชอบแต่วันนี้ต้องสู้ มาร่วมกันสู้มาช่วยกันสู้ เข้ามา inbox หาผมเยอะ
อืม
ทั้งส้มแดงทุกคน ละเรื่องสี แต่วันนี้เราสู้เพื่อชาติ แต่ถามว่าเราจะสู้เพื่อชาติยังไงในเมื่อเสียงเรายังอยู่แค่ข้างถนน
อืม
เราจะทำเสียงของเราให้มันดังยังไงเท่ากับทักไอ้แก้วตาได้
อืม
อืม
เพราะเราไม่ใช่สส
อืมเราไม่มีเสียงในสภา
ทุกเสียงที่ดังที่สุดของประชาชนคือเสียงที่อยู่ในสภา
ครับ
เสียงที่ดังที่สุดรองลงมาคือเสียงที่สื่อมวลชนช่วยกันสื่อข่าวไป ดังนั้นเสียงสำคัญ
แต่แต่บางครั้งสื่อมวลชนก็ไปยืนข้างเดียวกับเขาอันเนี้ย
อืม
ทุกตอนนี้สื่อใหญ่ไม่เล่น
ไม่เล่น
ไม่เล่นเรื่องนี้เพราะอะไร
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรว่า สัมมาสัมไปของเรื่องการเมืองหรือเปล่า
อืม
แต่สื่อใหญ่ผมวิงวอน วันนี้คุณเห็นการร้องเพลงชาติที่สุราษฎร์แล้ว
อ่าครับ
โอ้โหน่ากลัวมาก
เห็นแล้วเนาะ
คุณเห็นแล้วนะ
อ่า
ผืนแผ่นดิน
แล้ว
เห็นแล้ว
ไทย
สอทอนั้นน่ะมันมันมันตั้งโดยผิดกฎหมายโดนปิดไปมันสมควรอยู่แล้วแต่ผมถามว่าวันนี้ร้องเพลงชาติไทยเสร็จปุ๊บร้องเพลงชาติพม่า
อืม อืม
บนผืนแผ่นดินไทยประเทศไทยเป็นอธิปไตย
อืม
ดังนั้นผมถามว่า อีกสิบปีข้างหน้าพม่าที่เขาเกิดกอดคลอดลูกอยู่ในไทยเนี่ย ผมคนเดียวเนี่ยครอบครัวผมมีลูกสองคน แต่พม่าหนึ่งครอบครัวมีลูกประมาณ สามถึงสี่ คน
อืม
มองถึงสิบถึงยี่สิบปีข้างหน้าโดนกลืนกินโดยปริยาย และถ้าเอาเขามาเพิ่มขึ้นล่ะ
อืม
ให้มันถูกต้องและง่ายมากขึ้นล่ะ เราจะโดนกลืนกินง่ายไหม
อาจจะต้องถามคุณเต้ต่อว่าอะไรนี้เราจำเป็นไหมเราจะอยู่ในสถานะไหนนะโดยเฉพาะรัฐบาลต้องฝากไว้นะฮะว่าจะต้องดูแลพลเรือนของพม่าที่อยู่ในประเทศไทยเพราะเขาหนีสงครามเนี่ย
ผม ผมอยากฝากรัฐบาล อยากจะฝากรัฐบาลอย่างนี้นะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยกำลังจะเกิดความกระทบความมั่นคงกันแน่นอน
อ่า
อืม
สิ่งที่คุณกำลังเอาแรงงานที่ผิดกฎหมาย
ครับ
ให้มาขึ้นแบบถูกกฎหมายคุณอย่าลืมว่าคุณแก้วตาเขาพูดว่าแรงงานเหล่านี้หนีทหารมา
อืม
คำว่าหนีทหารมาแปลได้สองความหมายหนึ่ง
ว่า
คือหนีทหารไม่เกณฑ์ทหาร
อ่า
สองคือหนีภัยทางสงครามหรือ
ครับ
หนีเป็นอาชญากรในประเทศเขาและหนีมาในประเทศไทย และเรารับรองให้เขาถูกกฎหมาย คุณหักหน้ารัฐบาลเมียนมาทันที
อืม
แล้วเขาจะไม่ทำอะไรเราหรอ
อืม
แล้วความมั่นคงของประเทศมันจะอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเอาคนเหล่านี้ ไปจับไปทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่ จับมาให้มันถูกกฎหมายหกล้านไม่จริงสิบห้าล้านอย่างต่ำ มีแน่ๆถ้าเปิดใช้วันที่หนึ่งเนี่ยตามมติครม.คุณเนี่ยจะประกาศใช้วันไหนผมได้ยินมาว่าวันที่หนึ่ง
อืม
แต่พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นก่อนไปยื่นศาลปกครองเพื่อให้คุ้มครองก่อน
ครับ
เรื่องนี้เป็นหลักเลย
อ่า
คือต้องไปยื่นสกัดไปก่อนอย่าพึ่ง
เพื่อให้ให้ให้หยุดไว้ก่อนหยุดหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้ต่อ
ลองมาฟังเสียงของคนไทยก่อนไหม
อ่าอ่า
เออเออฟังแล้วฟัง
ลองมาฟังซาวเสียงของคนไทยก่อน
เอ๊ะ ติดใจตรงเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเกณฑ์ทหารของพม่าเนี่ยเอ่อรู้หรือเปล่าว่าเขาเขาเกณฑ์แบบเกณฑ์ผู้ชายเกณฑ์ผู้หญิงเกณฑ์อายุเท่าไหร่
แล้วพี่คิดว่าแรงงานเมียนมาที่เข้ามามีแต่ผู้ชายอ่ะเอ้ยมีแต่ผู้หญิงเหรอ
อ่า
มีผู้ชายเด็กวัยรุ่นหนีเข้ามาเยอะแยะมากมาย
มีผู้ชายด้วยอ่าก็นั่นน่ะสิที่เราเห็นอยู่เนี่ยถึงได้ถาม
ผมถึงถามว่าทุกวันนี้ที่มันทำตัวอ้างยี่เนี่ยแหละ
อ่า
ไอ้กลุ่มอ้างยี่พวกเนี้ยมันเป็นพวกเนี้ย เข้ามาอยู่ในไทย
อืม
และพยายามครอบเขาใช้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศพม่าที่สอง เออเขาใช้ว่าประเทศเราเนี่ย
หรือบางจังหวัดเป็นจังหวัดของเขาไปแล้ว
เออเขาบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศพม่าพม่าที่สอง
เออ
คำถามคือว่าเฮ้ย ยังไม่ตื่นรู้อย่าเพิ่งออกกฎหมายดิ
อืม
อย่าเพิ่งทำให้มันถูก แล้วการผลักดันอาจารย์ขออีกนิด
ที่เต้
อ่าอ่าอ่า
เดียว การผลักดันให้มันถูก กลับกลายเป็นว่าไอ้คนที่ทำถูกอยู่แล้วอีกสามล้านสองคนเนี่ย จ่ายค่าภาษีพาสปอร์ตมายังผ่อนไม่หมดเลยคุณผลักเขาไปอยู่ในกลุ่มที่ทำไม่ถูก
ถูก อ่า
แล้วมัดรวมมาทำใหม่
ถูกลงโทษด้วยว่าไงฮะ
ถูกลงโทษไปด้วยเฮ้ยและอีกสามล้านกว่าคนฟังไว้ผมนะเกลียดผมเกลียดไปแต่วันนี้ แรงงานที่ถูกกฎหมายกำลังจะโดนผลักเข้าไปทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่
อืม
และไปเสียพาสปอร์ตใหม่
อ่า
อืม
ผ่อนหมดยัง
อืม
ยัง
ยังผ่อนกันไม่หมด
ยังยัง
แล้ววันนี้โดนผลักไปอีก
เออ
คือที่ที่เต้พูดเนี่ยเมื่อกี้เต้พูดว่าคนสามประเภทที่เข้ามาเนี่ยนะคะอันที่หนึ่งหนีสงคราม
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยหนีการเกณฑ์ทหาร
ครับใช่ครับ
อันที่สามเป็นอาชญากรที่หนีมา
ใช่ครับ
สามคนเนี่ยนะคนที่ควรจะได้รับมนุษยธรรมจากเรามีเพียงแค่กลุ่มเดียวคือพวกหนีสงครามถูกไหมฮะ
สามเหล่า ครับ ใช่ครับใช่
แต่สำหรับคนที่หนีทหารมาเราไปรับรองเขาก็เท่ากับเราไปรับรองคนทำผิดกฎหมายของพม่า
ถูกถูกครับถูก
ขณะเดียวกันคนที่เป็นอาชญากรจะค้ายาเสพติดค้าซ่องขายของเถื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอมาปั๊บแล้วเราไปรับรองก็เท่ากับเรารับรองอาชญากรของพม่า
ใช่ อ่ะใช่
มันเป็นการแทรกแซงกิจการภายในเราไม่ควรทำ
แทรกแซงไม่พอนะต่อไปเขาจะมองประเทศไทยคือประเทศฟอกตัว
เออเดี๋ยวก็จะหนีมา
ประเทศฟอกขาว เป็นประเทศที่ฟอกขาวเสร็จปุ๊บเขาไปประเทศที่สามได้ เป็นทางผ่านได้เลย
เดี๋ยวก็มีพาสปอร์ตไทย
อ่
แล้วก็
อ่
า
ไปนู่นมานี่
าโอ้โหแล้วเรื่องนี้ถ้ามีเรื่องเยอะใหญ่นะถ้ามีพาสปอร์ตไทยเนี่ย
อ่ะเราผมจินตนาการแบบเออคนมีความคิดคนมีความฝัน
อ่า อืม
ผมคิดแบบนี้แต่ถ้าเขายังรักอยู่ในประเทศไทยผมเชื่อว่าคนที่ผลักดันเรื่องนี้ เขาจะไปเรื่องการเมืองหรืออะไรมันเรื่องของเขา
อืมอืม อืม
และถ้าเกิด พรรคที่เป็นเรียกว่าพรรคประชาชนเขาผลักดันเรื่องนี้ให้ถูกกฎหมายขึ้นมาแล้วเขาไปเลือกพวกนั้นล่ะ
อ่า
ใช่ ตอนนี้นะ
อาจารย์
เรามีสามจังหวะนะ
ครับ
จังหวะที่หนึ่งเมื่อก่อนเราบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไปซื้อของนะมีแต่พม่าใช่ไหมคะ
ถูกใช่ครับ
จังหวะที่สองโอ้ยเดี๋ยวนี้ไปซื้อของนะเจ้าของแผงมีแต่พม่าใช่ไหม
ใช่ใช่
จากการที่บอกคนเอ่อลูกจ้างเต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่
กลายเป็นว่าแผงเต็มบ้านเต็มเมือง
เป็นเจ้าของละอ่า
อีกหน่อยก็คือเขาเป็นไทย citizen ค่ะ
อ่า
โอ้น่าน่ากลัว
นี่คือขั้นตอนสาม
นี่คือขั้นตอนที่สาม
เออเพราะ
อ่า
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยจากเป็นลูกจ้างแล้วก็มาเป็นแผง
เป็นเจ้าของอืม
อ่า
เป็นเจ้าของแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของประชาชน
ใช
อ่าถ้าเป็นแบบ
คนไทย
่
นี้อันตรายคนไทยคนเดียวคุณเต้คนเดียวก็คงจะไม่ได้แล้วนะฮะคงต้องออกมามากกว่านี้
มันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้ มัน
ก็เต้บอกมีเป็นแสนแล้วไง
มีแล้วมีมีในมือเดี๋ยว
ยังไม่พอเป็นแสนก็คงยังไม่พอต้องมากกว่านี้
เดี๋ยวผมว่าครั้งเนี้ย เฉพาะในออนไลน์เนี่ยตอนเนี้ยลงลงชื่อกันมาเขาบอกว่าเกินแสนแน่นอน
อ่า อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวเราก็ลงเดี๋ยวเราก็ลง
เกินแสนแน่นอนเกินแสนแน่นอน
อ่าเดี๋ยวรอดูต่อไปที่เราจะถามต่อเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้มากก่อนนะว่าเรื่องของการแทรกแซงแล้วท่าทีหรือเป้าประสงค์ของพรรคประชาชนเนี่ยจนบางคนเนี่ยอาจจะขออนุญาตนะเรียกเขาว่าพรรคประชาชนพม่าซะด้วยซ้ำ <laughs> ตกลงเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่มีว่าเป้าประสงค์เพื่อใครกันแน่พักกันเดี๋ยวเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากลับมาไขความลับกันต่อกับคุณเต้อาชีวะนะครับกับประเด็นที่ว่าเขาอุ้มพม่าไปเพื่ออะไรนะฮะพรรคพรรคนี้เนี่ยแล้วมี เอ็น จี โอ เข้ามาแทรกแซงจริงหรือไม่เพราะอย่างนั้นเขาบอกว่าจะหยุดงานกันเลยนะครับนี่พม่ากว่าหกล้านคนเขาประกาศจะหยุดงานกันทั่วประเทศแล้วเป้าประสงค์ที่แท้จริงของพรรคพรรคนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรอ่ะคุณเต้
คือจริงๆมันมี เอ็น จี โอ อยู่คนหนึ่งที่เป็นแกนนำเลยในเรื่องนี้เขาจะสนิทสนิทกับพรรคส้มแล้วกันพรรคพรรคประชาชน
ครับ
เขาจะสนิทกับอารังสิมันต์โรม
อืม
เขาจะไปถ่ายรูปคู่กันมีการอะไรต่ออะไรเขาออกข้อเรียกร้องมา
อ่ะมาว่ามา
อาจารย์เขาออกข้อเรียกร้องมาแบบนี้ ให้รัฐบาลไทยนะรับรองการใช้บัตรสีชมพูหรือบัตรประจำตัว
อืม
คนไม่มีสัญชาติไทยเป็นเอกสารหลักชิ้นเดียว สำหรับรับรองสถานะแรงงานเมียนมาในไทย
อืม
หมายความว่า เขาขอไปแค่บัตรใบเดียวอะเพื่อรับรองเขาว่าเป็นคนทำงานในในในไทยเนาะ
อ่า
ประเทศไทย
และให้ยกเลิกสมุดสีเขียว
สีเขียวนี่คือ
หรือซี ไอ สมุดสีเขียวคือสมุดที่ เขาเรียกว่าเป็นแบบพาสปอร์ตที่เข้ามาแล้วไม่ไม่สามารถที่จะไป เขาต้องไปทำเป็นสีแดงก่อนอ่ะ
อ๋
ใช่
ต้องทำเป็นสีแดงก่อนเอออันสีเขียวเนี่ยคือทำ
อ
เอ็ม โอ ยู ไม่ได้
ครับ
แต่สีแดงถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่จะทำ เอ็ม โอ ยู ได้นะครับเขาบอกให้ยกเลิกตัวนี้ออกไปเพื่อลดภาระเอกสารให้กับแรงงาน
พูดง่ายๆข้ามขั้นตอน
ขั้นตอนนั้นไป
จากที่ให้มันจะต้องมีความยุ่งยากนิดหน่อยเนี่ยให้มันง่ายขึ้นอ่า
ให้ง่ายขึ้นอ่าเพื่อให้ได้มาซึ่งบัตร
อืม บัตร
บัตร
ใบเดียว
แล้วจะเลยไปถึงสิทธิการเลือกตั้งในวันต่อไป
โอ
อ่ะข้อที่สามข้อที่สามผมอยากจะถาม
้อ่ะมีมีอีกไหมฮะ อืม
เขาพูดมาว่าให้รัฐบาลไทยนะ สนับสนุนประธานอาเซียนในการให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมด้านชายแดนไทยด้านไทยแดนเมียนมาเนี่ย ทั้งหมดโดยไม่มีกำหนดพื้นที่เป็นที่ปลอดภัย
อืม
โดยกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขา
เอา อ่า
และเป็นกลางและไม่มีเป็นเขตปลอดทหารไทย
ขนาดนั้นเลยคุณจะทำเป็นยังไงให้ความมั่นคงเข้าไปหาไม่ได้เลยเหรอ
คือทหารห้ามมีในเขตตรงนั้นห้ามมีเด็ดขาด
ข้อความทั้งหมดนี้ เป็นอันตรายต่อความมั่นคงอธิปไตยของประเทศไทยอย่าง
มั่นคงเออ
ใช่ครับใช่ครับส่วนข้อที่สี่ที่เขาเรียก
แน่นอน
อ่าเขาว่าไงฮะ
ร้อง จัดหาสถานที่พักพิงสำหรับผู้พลัดถิ่น
โอ้เยอะไหมมะ
อ้าวก็นี่ไงที่เขาล้อกันไงคนที่พูดอย่างนี้ช่วยกรุณารับไปเลี้ยงที่บ้าน
อ่าเอาอาหารมาป้อนให้ทุกมื้อ
อ่ะ
ไปให้ที่บ้านเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย
ข้อ ข้อสุดท้ายนี่
อ่า
อันนี้คือ ให้รัฐบาลไทยนะ จับมือ
กับ
จับมือและร่วมมือกับรัฐบาลพลัดถิ่นของพวกเขา
อ่าฮะ
และผมถามคือรัฐบาลพลัดถิ่นใครรับรอง
เออ
อ่า
ใครรับรองรัฐบาลพลัดถิ่นก่อน
ใช่ใช่ใช่
และใครเป็นนายก
ไม่และเรายิ่งใหญ่แค่ไหน
เฮ้ย
อืม
ที่จะมาเป็นหัวหน้าภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องนี้
ใช่
อ่าอ่า
มันไม่ได้
แล้ว
อ่าแล้วแล้วถ้าไม่ทำแบบนี้ไอ้สิ่งที่เขาบอกประกาศอารยะขัดขืน
แล้ว
ก็
ว่าจะหยุดงาน
หกล้านคนเขาจะหยุดไง คำถามคือถูกกฎหมายเนี่ยสามล้านสองผิดกฎหมายมาจากไหนคุณยอมรับเองนะ
อ่า
เอ็น จี โอ
เออ
ดังนั้น เอ็น จี โอ รู้นี่ว่ามันมีผิดกฎหมายคุณรู้ได้ยังไง ดังนั้นคุณต้องไปตรวจสอบทางนับ ฝ่ายกฎหมายเนี่ยของเราเนี่ยผู้บังคับบังคับใช้กฎหมายต้องไปถามว่า เอ็น จี โอ รู้ได้ยังไงว่ามีผิดกฎหมายเท่าไหร่ ถูกกฎหมายเท่าไหร่ มียอดเท่าไหร่หกล้านคนทำไมถึงรู้เพราะว่าพวกคุณพาเข้ามาใช่ไหม
อืม
ลักลอบพาขนกันมาใช่ไหม
เออคุณรับรู้การมีการดำรงอยู่ของพวกเขาในประเทศไทย
อ่า
นี่ถ้าไม่จริงตามที่ห้าข้อที่คุณเต้พูดเนี่ยหน่วยงานต่างๆถ้าฟังอยู่ต้องตอบมาชี้แจงให้ได้นะทุกประเด็นนะ
ผมมีคลิปนะของไอ้คนนี้ที่พูดชื่อสุรัตน์ ผมมีคลิปของเขาเลยคลิปเขาเลย
อ่า มีคลิปเขาด้วย โอ้โหคุณเต้นี่
ผมมีข้อมูลแน่นมากผมถึงบอกว่า
เออ
สิ่งที่คุณจะประกาศให้แรงงานถูกกฎหมายก่อนเนี่ย คุณมาดูปัญหาภายในประเทศก่อน
อืม
โดยเฉพาะผม ผมขึ้นรูปให้ดูเอารูปให้ดูรูปหนึ่ง เป็นแก๊ง อาร์ ยู เค คือแก๊งมาเฟีย
อ่า
อืม
แก๊งมาเฟียในประเทศเราเนี่ยที่มันเข้ามาอยู่ในประเทศเราแล้วทำมาเฟีย
อืม
ผมแค่ออกไปเคลื่อนไหวให้แรงงานที่ถูกกฎหมาย
อืม
มันทำงานก็ทำต่อไปแต่ไอ้
อืม
อืม
ผิดกฎหมายให้มึงกลับไปต้นทางก่อน
อืม
และเข้ามาแบบถูกกฎหมาย ล่าสุดมีครูประกาศ
อ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยฮะอ่า
<laughs>
นี่ครับครูครูประกาศครูครูเลยอ่ะแก๊ง
นี่ครับ
อันนี้แหละที่ทำให้เต้เรียกเขาว่า
อาร์ ยู เคครู
เขียนว่าอะไร
มาเฟีย
อ่า
แก๊ง อาร์ ยู เค อะไรนะขออีกทีนึง
แก๊งอาร์ ยู เค ครูประกาศขู่เต้อาชีวะและคนไทยที่ออกมาต่อต้าน
โอ้โห
อ่าตอบหน้าเราออกทีวีด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาดิเอาดิ
หน้าเราออกทีวีด้วยนะ
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
เออเราต้องระมัดระวัง
แล้วนี่มันบืนแผ่นดินไทยอ่ะ
อืม
อ่า
คนไทยที่แม่งรักชาติหวงชาติอ่ะวันนี้ถึงเวลายัง ไอแรงงานที่แม่งเข้ามาถูกถูกจริงแต่ผมถามว่าคุณมาทำตัวอย่างเงี้ยพฤติการพฤติกรรมข่มขู่คนไทยอย่างเงี้ย เต้อาชีวะคือใครไป search Google ดูเจอแน่นอนไม่ต้องนำสืบแต่มันคือผม แล้วคุณขู่ผมและพร้อมคนไทยที่ออกมาต่อต้าน
นั่นไงก็แปลว่าไม่ใช่เต้คนเดียวแล้วใช่ไหมล่ะ
รวมทั้งอาจารย์เสรีด้วย
อาจารย์เสรีด้วย
ก็นั่นไง
<laughs> ตอนนี้ในโลกออนไลน์ที่บางคนบอกหาว่าปั่นไม่ปั่นแล้วนะเพราะว่าข้อมูลที่คุณเต้เอามาเนี่ย
ผมมีครบนะ
มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เลยนะ
ผมมีมากกว่านี้
คือถ้าแค่กระดาษเนี่ยเขาปฏิเสธเต้ได้
อ่า ครับ
อืม
แต่เต้เขามีคลิปเพราะฉะนั้นเขาปฏิเสธไม่ได้
มีคลิปมีทุกอย่าง
อืม
มีคลิปมีทุกอย่างแล้วมีสิ่งที่คนเหล่านั้นเนี่ย คนที่โดนไถเงินน่ะเป็นแรงงานเมียนมาเนี่ยโดนไถเงิน เขาโดนไถเงินโดยเขาเรียกว่าการเก็บค่าคุ้มครอง
อ่า
พอเก็บค่าคุ้มครองอาจารย์
อ่า
รู้ไหมใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มนี้
ใช่ใช่ใช่
พันตำรวจโทคนหนึ่ง
อ๋อนั่นแน่
อ่าคนไทยนะ
คนไทย
แน่ก็นี่แหละปัญหาคือ <laughs> กฎหมายบ้านเราอย่างที่พี่บอกกฎหมายเราเนี่ยมีมากเพียงพอแต่ผู้รักษากฎหมายต่างหากที่
อ่า
ถูกครับ
ทำตัวเป็นปัญหา
อืม
คือตอนนี้นะ
แค่บางคนนะอาจารย์แค่บางคนนะ
ใช่บางคน
แต่รู้ด้วยนะพันตำรวจโทคนหนึ่งนะ
อ่า
คนหนึ่ง
แต่
อ้าว
ผมแค่กล่าวอ้าง
อันนี้นะ เราสรุปได้นะ
ไม่ต้องพูดว่า
ไม่ต้องพูด
เราสรุปได้นะที่เขาเข้ามานะข้อที่หนึ่งสร้างปัญหาอาชญากรรมภายในประเทศ
อ่า
ใช่
อืม
ข้อที่สองแย่งงานคนไทยทำ
ถูกครับ
นะคะ ข้อที่สามรุกรานอธิปไตยของประเทศไทย
ใช่ใช่
นะฮะข้อที่สี่ดึงประเทศไทยเข้าไปขัดแย้งกับรัฐบาลพม่าเหมือนประหนึ่งว่าเรานั้นไปแทรกแซงกิจการภายใน
นี่แหละ
และจู่ๆไปรับรองคนที่เป็นอาชญากรของเขาที่ห้นีเข้ามา
ใช่ โอ ถูกถูกเลยอาจารย์
อันตรายมากอ่าคำถามสุดท้ายถามพี่เต้อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรในรายการนี้ฮะ
ถูก ครับ ผมอยากฝากอย่างนี้
อืม
อยากฝากวันนี้ให้ละเรื่องการเมืองก่อน แต่มันจะทิ้งไปเลยกันก็ไม่ได้แต่ความขัดแย้งทางด้านการเมืองสี แดงเหลืองเขียวน้ำเงินส้ม หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าทุกคนนะ ยังมีความรักในชาติ
ถูกต้อง
ยังมีความหวงแหนในชาติเรา
ถูกต้อง
วันนี้มันถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นมาปกป้องไว้ซึ่งแผ่นดินของเราก่อน วันนี้มันยังไม่เห็นภาพมากเท่าไหร่แต่สิบปีข้างหน้าพี่เชื่อผม หนึ่งคนเข้ามามีรถพ่วงแน่นอน พอมีรถพ่วงแล้วสามารถคลอดบุตรได้โดยที่ หลักสิทธิมนุษยชน
บุตรจะเป็นไทยซิติเซน
นะ
ได้สัญชาติไทย
มันมันน่าจะได้หรือไม่ได้เราเราไม่เราไม่ก้าวล่วงในบริบทแต่ผมบอกว่าถ้าเกิดเขาได้สัญชาติ วันนั้นเด็กไทยจะร้องเพลงชาติไทยหรือร้องเพลงชาติอะไร
อืม
น่ากลัวนะน่ากลัววันนี้ผมไม่ได้มาเป็นคู่ขัดแย้งใครเลย
อา อืมอืม
วันนั้นเมื่อวานผมไปที่พรรคส้มผมยังไปพูดกับเขาดีๆว่าให้ช่วยผลักดันผมเรื่องนี้ได้ไหม
อือฮึ
ผมอยากให้เขาช่วยผมเรื่องเนี้ย
อืม
ให้มันประกาศเป็นแบบว่าพวกคุณกลับไปคัดกรองคนดีๆมาก็ได้
อืม
เข้าไปและออกมาแบบถูกกฎหมายแต่ทางต้นทางก็บอกกลับมาทางพม่านะทางแรงงานพม่าบอกคนที่เขาหนีมาเนี่ยเพราะว่าทางรัฐบาลเขาไม่ปล่อยออกมา
อืม
ก็มันต้องหาช่องทางสิว่าอ่าถ้าคุณอยากจะให้เป็นฝ่ายลี้ภัยสงครามก็เอาพวกนี้ขึ้นมาเป็นบุคคลสเตสามขึ้นมา
เออ
ขึ้นมาเป็นสเตขึ้นไป
ก็อย่างที่พี่บอกที่เต้พูด
อา
ขึ้นมาเป็น tier ขึ้นไป
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรารับได้จะหนีภัย
ใช
ครับ
่
สงครามแต่อาชญากรเรารับไม่ได้
รับไม่ได้แล้ววันนี้มันยังมีไม่มากพอเหรออาชญากร
อา อาพอแล้วพอหยุด
อาชญากรรมในประเทศ
อ่า
แค่นี้ก็พอแล้ว
ถูกไหม
แยกเถอะนะ
อา
การเมืองคุณจะรักพรรคไหนรักไปแต่ถ้าเรื่องประเทศชาติขอให้คุณรักประเทศไทย
ครับ ครับ
แยกกัน
ครับ
อย่าไปบอกว่าเพราะฉันรักพรรคนี้ดังนั้นพรรคนี้จะผลักดันนโยบายอะไรฉันเอาหมด
อืมมันต้องมองความถูกจุด
แต่พอถ้าเกิดว่าเขาผลักดันนโยบายที่มันเสียหายกับประเทศไทยต่อให้เรารักพรรคนั้นแค่ไหนก็อย่าลืมรักประเทศไทย
ใช่
อืมเอาละขอบคุณคุณเต้มากนะฮะวันนี้ได้เห็นได้ฟังได้ไขความลับที่ออกมาจากเจตนาที่แท้จริงของคุณเต้อาชีวะแล้วแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนของคนไทยได้ดีก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้ตามต่อกันด้วยนะครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะครับอาจารย์เสรีคุณเต้ผมต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ใช่ นะครับอยากยินดี สวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.